ฝนตกค่ำพี่น้อง แพรวาก็เลย เดี๋ยวมื้ออื่นให้ตาหน่อยไปเอาผู้เดียวครับผม ก็สิออกเดินทางกลับบ้านครับผม นี่ ฝนตก พุ้นน่ะ ถนนเปียกเบิด ฝนเพิ่งเซาตกครับผม แดดก็ออกอยู่ แต่ว่าก็สิครึ้ม ก็สิตกมาอีกอยู่ดอก จอดอยู่ ปตท. ตาหน่อยมาเติมน้ำมันครับผม นี่ หิว ก็เลยพาแวะเซเว่น เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง เพิ่นเข้าไปซื้อของเซเว่นอยู่ ฝนตก บ่ได้ไปบ่ถึงหม่อง กลับกะทันหันครับผม ฝนตก เดี๋ยวไปหาซื้อหยังกินข้างทางเนาะพี่น้อง คือเก่าหั่นละ เดี๋ยวซื้อขนมให้เนเน่ก่อนครับผม นั่นออกมาเถอะล่ะพี่น้อง เนเน่กับแม่ ที่แรกเพิ่นอยากกิน KFC พุ้นละ เพิ่นเห็น KFC อยู่พุ้นละ แม่เพิ่นเลยว่า เดี๋ยววันพุธค่อยกิน วันพุธค่อยกิน KFC ว่าซั่น
นะคะ โดนัท 10 ชิ้น 100 นะคะ
ได้หยังวะ โอ้ กินโดนัทอีกวะนี่
10 ชิ้น 100 บาท 10 ชิ้น 100 เดียวค่ะลูกค้า
โอ้โห
10 ชิ้น 100 นะคะ
สงสัยสิหิวข้าวพี่น้อง
100 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ตกชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ กระตก น้ำขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง จอดฮ่มตั้งเป็นชั่วโมง แค่ว่าได้ว่า โอ๊ย กลับเถอะเฒ่า ว่าซั่น บ่ได้ดอก ไปก็ ตาเขาเจ้าก็บ่ได้นั่นดอก ว่าซั่น เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเจ้า มื้ออื่นเจ้าจะไปผู้เดียว ว่าซั่น เดินทางกลับครับ ฝนตกกลางทาง เลยไปไม่ถึงจุดหมาย เดี๋ยวไปหาซื้อแนวกินข้างทางพี่น้อง หากินนำเถียงนา
นะคะ โดนัท 10 ชิ้น 100 ค่ะลูกค้า 10 ชิ้น 100 บาท 10 ชิ้น
ซื้อโดนัท
100 เดียวนะคะ โดนัท 10 ชิ้น 100 บาท
กินเป็นไหมเนี่ย
เข้ามาดูก่อนได้นะคะ โดนัท 10 ชิ้น 100 บาท 10 ชิ้น 100 เดียวค่ะลูกค้า โดนัท 10 ชิ้น 100 บาทได้นะคะ
เอ้ย ลงไปเลย เดี๋ยวฝนตก นี่ไปเซเว่นมาสงสัยจะหิว เลี้ยว ลงไปข้างล่าง
แม่บอกเพิ่นว่า แม่เพิ่นว่า แม่เพิ่นย่างออกมาเพิ่นว่าแม่บอกว่ากินเจ้าบ่ได้กินเพิ่นว่าไม่ได้จะกินไก่ KFC จะไปเซเว่นเพิ่นว่า
บอกวันพุธ วันพุธค่อยกิน ลงไป
อะไร
เออนั่งเหรอ ฮะ
ไก่ KFC นู่น
<laughs>
จองไว้แล้วเหรอ
วันนอนก็มี
ลองไว้แล้วทอดไว้
ไป
ฮะ
ทอดไว้
อุ้ยจอดศาลาพักริมทางอีกแล้ว จอด
เอาไหม
ศาลา
พ่อจ๋า
ริมทางก่อนพี่น้อง แวะกิน
ของเล็กมันยังไม่หมดไง
ตำบักหุ่งก่อน หลังจากที่
ก่อน
นี่
เอาไหมแม่เทให้
ซื้อของอยู่เซเว่นแล้ว
ของใหญ่
ฝนก็สิลงมาอีกแล้วเนี่ย
ของใหญ่ตัวนั้นเขามีของเล็กแม่เขาบอกว่าทำไมน้องเนเน่ทำหน้าบูดอย่างนั้น
สวัสดีครับ
อ๋อทำไมน้องเนเน่ทำหน้าบูดอย่างนั้นล่ะ
ก็พ่อบอกว่าน้องเนเน่เถิบมาทางนี้
มาแม่เปิดให้
นี่
ไม่ได้มันต้องเปิดข้างใน
ตำปลา
นี่
ตำปลาครับผม นี่กินเส้นป้ายเส้นป้ายแค่ทอดจะมาเศร้านี่ละ
ตำปลา ตำปลาตำดงพี่น้องเอ้ย
ฝนตกนี่ อันนี้ก็สิติดฝนอีกแล้วนี่จอดพักก่อน
แม่เอาเสียงมาให้หน่อย
มันเสียงมันมานี่แม่มันจะบาดปาก
ไม่
โอ้ยลูกปล่อยก็ได้
นี่หนูเจ็บได้แล้วเนี่ยใกล้จะเจ็บได้แล้ว
มาจ้าพี่น้องจ๋า
แม่จ๋าใกล้จะเจ็บได้แล้วอีกน้อยไป
ไม่ได้ห่อหอดเขามา
ไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง
มา
กินกันเลยจ้า พ่อใส่นี้ไหม แม่ใส่นี้ไหม
พูด ซาเล้งแสนจวนครับผม
อย่าเทเยอะโอ้ย เยอะไป
กินน้ำหมดนะลูก
เอา
เหมือนขี้เลยอ่ะ
<laughs> เอากิน
พูด
เหมือนขี้เลยอ่ะ
กินกิน
ใส่จานเยอะ โอ้
ตำปลาเนี่ย
เอาใส่แค่นี้เอง
เอา อย่าพูดไม่ดี ต้องพูดกับพ่อกับแม่
เอาเลยคำเล็ก
เออพ่อเอาคำใหญ่ๆ
ครับ
เนี่ย
เอาคำนี้
กินเลยลูก
ทำไมมันจิ้ม แบบปะ
พูดดีๆพูดเบาๆ
เดี๋ยวพูดจะจี้เหรอ
ตำปลาแซ่บ
เอาไปกินหมดเกลี้ยงแท้
นั่นแม่ปู
เอา ผมมี ครูอยู่ในห้องคุณ
อืม
บ่แม่นครูอยู่ข้างนอกเด้
อืม
แซ่บบ่
ครับ ลูกฝนจะเข้ากัน ว่าแม่นหลบฝนหรอกเข้าเมีย มันตกไปแล้ว
ดีๆค่ะลูก ถอยสิจะไปนั่งบัง ป้าป้านานาป้าป้านานาก็ไม่เห็นด้วยสิ
กลับมาตรงนี้
งับไปตรงพ่อบอก
กลับมา
มันคือนางไก่เนี่ย
มา
งับไป
ป้าป้าจัง
ป้าป้านานาจังที่เห็น นั่น
พ่อที่นั่งใส่อ่ะ
พ่อบ่นั่ง
เพิ่นห่วงพ่อเพิ่นดีดี
ยืนเก่ง
กินกิน
พ่อที่นั่งใส่ลา
ที่ยืนกินบอก
เลือดจะยืนกินดอกลูกบ่เป็นหยัง
กินกิน
หนูกินเลย กินกินซอสแซ่บ
เขาก็ยืนกินบันที่นี่ เป็นบ้า
ฮะ
หมา
เบา
มาหน่อย
ถ้าใครเขาทานเดี๋ยวหมาจะมากินด้วยแล้วพี่ก็จะมากินด้วยใช่ไหมพ่อ
จ้ะ
พ่อเห็นหมาครูด้วย
หมาคุณครูเหรอ
ใช่หมาของครู มันเข้าไปเรียนเดี๋ยว คำใหญ่
มันเข้าไปเรียนหนังสือเหรอลูก
ใช่ ไม่ใช่มันเข้าไปหาครู
จ้ะ
มันบอกว่าหิวจังเลย
ใครบอก
หมา
หมาคุณครู
หมาพูดได้เหรอ
ใช่หมาพูดได้ เขียนลาดเท้าใคร
อย่าพูดอย่าพูด
ลาดไปมั่วซั่วเลย
ลาดไปมั่วซั่ว ร้านชื่อใครอันนี้บ่เคย
บ่เคยเดี๋ยวดิ
ซื้อสองต้องผิดหวังหนึ่ง ตำปลาเนี่ยแซ่บครับ ขี่รถเมียพี่น้อง
พ่อจะพาหนูไปไหน
พากลับบ้าน
กลับบ้าน ปลาก็ไม่ได้สักตัว
เสียงอะไร
เสียง เสียงครูกิ้งดิ่งอันนั้น หยุดแล้ว
แซ่บ
กลับบ้าน เด็กๆกลับบ้าน
มันจะตกกันเนี่ย
เนี่ยมันจะตก
เหลือ
นั่งดีๆป้าๆนาๆที่เห็นอีปี
เหลือที่มันจะพี่
ปักหอยอย่างแม่
หอยเชอรี่
เดี๋ยว
เอาพูดถึงหอยเชอรี่เหรอ
นั่นบ่
มากเลยเขา
ก็เล่นไก่
ยำเลี่ยนเนาะ งูด้วยหนึ่ง
อีซ้ายกับอีขวา ครับ
นั่นหนูเข้าเรียนวันไหน
หืม
เข้าเรียนไหน
อะไร
เข้าเรียนไหน หรือเข้าเรียนนี้ หรือเข้าเรียนนี้หรือเข้าเรียนใหม่
ก็เรียนนี้
เข้าเรียนกลางถนนเหรอ
อืม
แม่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
พรุ่งนี้วันหยุดวันอาทิตย์
วันพุธเหรอ
วันพุธทำไม วันพุธทำไม
ก็อยากวันพุธน่ะ
วันพุธแล้วทำไมล่ะ
นะ
เอ้ย วันพุธเพิ่นอยากกิน KFC
โอ้ย คือหาแต่วันพุธด้วยนี่
เพราะว่าป้าเพิ่นบอกวันพุธ ขี่ไปปั๊มเมื่อกี้ ทวนอยู่
หมดแล้ว เอาอีก
หนูเปิดจะแบบนี้ เทลงเทลง
แซ่บ
เทลง
บีบ
เออ
ทำไมต้องบีบมาก หนูจะเท
ก็นั่นไง
มันไม่ออก
ก็เป็นเหมือนซอสมะเขือเทศไง อืม นั่น นั่น
มันก็ออก
กิน
ปวด อี
แซ่บแซ่บ
กินกินกิน
ปวดขี้เหรอ
โอ้
ห้องนี้ คนมานอนได้เด้อ คนมาพักแรมอะไรนะ จอดพักรถพักหยังไหม จะว่าบ่แม่
แม่น
หลบฝนหลบหยัง พวกเขาจะมาขายของเลยไหม
อืม
จอดพัก ลองน้ำไหมพี่ครับ มีน้ำบ่ครับ
ที่นี้ก็มี
สำหรับคนสัญจรไปมากนะ
แซ่บเนาะพ่อ
ไปจอดพักอยู่ ในหมู่บ้าน ต้องโดนเกือบชั่วโมง ฝนตก จอดพักกับ พนักงานของ แฟลต เพิ่นก็ไปส่งของบ่ได้นะ
ตอนแรกพากันขับออกไป
โอ้
กลับขึ้นมาอีก
ปวดขี้แล้ว
ปวดขี้เหรอ
มันจะขี้แตก
นั่นห้องน้ำ
ไป
ไปไป
ไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ